เปลี่ยนธุรกิจจากออฟไลน์เป็นออนไลน์ด้วยวิธีที่ง่ายและดีที่สุดทำยังไง ลิซ่าจะเริ่มจากตัวคุณ ทำไมถึงบอกว่าคุณคือธุรกิจ เพราะวิธีที่ดีที่สุดที่คุณจะเข้ามาในโลกออนไลน์ แล้วทำให้ธุรกิจเป็น passive income เป็นเครื่องผลิตเงินให้คุณ แล้วก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณได้นั่นคือ เปลี่ยนประสบการณ์ของคุณให้เป็นความรู้ค่ะ หมายความว่าเมื่อก่อนที่คุณทำธุรกิจออฟไลน์อยู่ ไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็ตาม หลักการเดียวกันหมดเลย แปลว่าคุณต้องมีประสบการณ์ คุณต้องมีความเชี่ยวชาญอะไรบางอย่าง คุณรู้วิธีที่จะแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ นั่นแหละคือธุรกิจของคุณ เอามันมาทำเป็นธุรกิจในแบบของออนไลน์ ความรู้ของคุณนั้นน่ะ รู้ไหมมันมีราคา ซึ่งอาจจะประเมินค่าไม่ได้ด้วยซ้ำไป ทีนี้วิธีการง่ายๆเลยก็คือ คุณทำคลิปวิดีโอ ให้ความรู้ ให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษา ให้ข้อมูล เอาความเชี่ยวชาญของคุณเนี่ยมาให้คุณค่าให้คนอื่นได้ประโยชน์ จากสิ่งที่คุณรู้ แพ็กเกจมันเป็นคอร์สออนไลน์ คอร์สออนไลน์มันคือการแพ็กเกจข้อมูลของคุณ ชุดความรู้ของคุณที่ตลาดต้องการ ที่สามารถแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ คอร์สออนไลน์ต้นทุนต่ำเพราะอะไร เพราะคุณสามารถอัดคลิปวิดีโอลงในโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวของคุณนี่แหละ เก็บมันในกลุ่มปิดของ Facebook ซึ่งก็ฟรี ทำครั้งเดียว ข้อมูลชุดเดิม คุณขายซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ คนใหม่ๆเข้ามาจะมาช้ามาก่อนมาทีหลัง ทุกคนก็ได้เรียนเหมือนกันหมด พนักงานต้องการไหมคะ พนักงานก็คือตัวคุณนี่แหละ คุณคือคนผลิตคอนเทนต์ เปิดสาขาเพิ่มหมายความว่าอะไร หมายความว่าคุณทำคอร์สใหม่ คุณมีคอร์สที่1 คุณก็สามารถมีคอร์สที่2 3 4 5 แค่สร้างกลุ่มปิดกลุ่มใหม่ขึ้นมา และก็ให้ข้อมูลชุดใหม่ ซึ่งคุณจะทำกี่คอร์สก็ได้ มันเป็นออนไลน์ มันไม่ต้องทำซ้ำ และไม่ต้องมีการขนส่ง ไม่ต้อง Delivery ลูกค้าอยู่ที่ไหน ทุกคนก็สามารถดูได้เลย ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตก็พอ ธุรกิจความรู้อ่ะ มันวัดกันที่ผลลัพธ์ เราตั้งราคาตามที่ผลลัพธ์ที่ลูกค้าจะได้รับ มันช่วยแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้มากน้อยแค่ไหน นั่นคือราคาของคอร์ส ซึ่งมันจะไม่มีตัวเปรียบเทียบ เพราะความรู้อ่ะ มันไม่เหมือนสินค้าทั่วไปที่จะเอาอะไรมาวัดกันได้ ลูกค้าจะมาหาคุณเอง เพราะเขาถูกดึงดูดด้วยคอนเทนต์ที่คุณให้ คอนเทนต์ที่คุณให้แก้ปัญหาอะไรบางอย่างให้เขาได้ เขายอมจ่ายเพราะว่าสิ่งนั้นความรู้นั้นน่ะมันมีประโยชน์กับเขาและมันคุ้มค่ากับเขาที่จะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเอง ที่สำคัญเขาซื้อคุณไปแล้ว เขายังกลับมาขอบคุณคุณอีก
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคีย์มันอยู่ตรงนี้นะคะ ความรู้ของคุณน่ะจะต้องเป็นสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณถนัด สิ่งที่คุณรู้จริง และมันต้องสามารถแก้ปัญหาให้ผู้คนได้ เป็นที่ต้องการของตลาด คนยอมจ่ายเพื่อสิ่งนั้นด้วย ถ้าคุณเช็คให้ครบ 3 ข้อนี้ แล้วคุณทำเป็นคอร์สออนไลน์ ในขณะที่คอร์สที่ 1 ของคุณยังทำเงินได้อยู่ คุณก็ทำคอร์สที่ 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ ซึ่งคอร์สทุกคอร์สที่คุณทำมันก็คือสาขาธุรกิจที่มันทำเงินให้คุณเข้ามาตลอดเวลา โดยที่คุณทำมันแค่ครั้งเดียว คุณเหนื่อยครั้งเดียว แต่คุณขายได้ตลอดเวลา เท่ากับว่าคุณมีเครื่องผลิตเงินให้คุณหลาย ๆ เครื่องได้เท่าที่คุณต้องการ นี่คือวิธีที่จะเปลี่ยนธุรกิจจากโลกเก่าออฟไลน์มาเป็นออนไลน์ ด้วยการเปลี่ยนประสบการณ์เป็นชุดความรู้ เอาประสบการณ์ของคุณมาเป็นสินค้าความรู้ และแพ็กเกจมันขายเป็นออนไลน์ มันจะผลิตเงินให้คุณได้อย่างอัตโนมัติ แทบไม่มีต้นทุน ไม่ต้องมีลูกจ้างให้ปวดหัว สินค้าคือความรู้ที่ออกมาจากตัวคุณ พูดง่ายๆว่าคุณได้ทำทั้งสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณรู้จริง สิ่งที่เป็นตัวคุณเอง นี่คือสิ่งที่โลกออนไลน์จะให้คุณได้ อย่ากลัวที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ฆ่าคุณ แต่มันนำสิ่งที่ดีกว่าเดิมมาให้ต่างหาก และมันไม่ยากที่จะเรียนรู้ ลิซ่าขออวยพรทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ